ผมในนามของผู้แทนบีบีที่จะพูด ให้ทุกคนเข้าใจหนึ่งอึดอัดใจครับ จริงๆ
หลังจากบอมเบย์ได้ระบายความรู้สึกของตนออกมาให้เพื่อนๆฟังขณะกำลังประชุมเพื่อหามาตรฐานในการลงโทษเขาก็ได้แสดงความรับผิดชอบในฐานะตัวแทนบีบีที่เป็นต้นเหตุให้สมาชิกบางคนไม่พอใจกับบทลงโทษของเขาด้วยการวิดพื้น50 ครั้ง
3 4 5 4 7 48 9 50
ถามว่า
หยาบไหม
มันคำหยาบไหม ที่จริงมันก็เป็นคำที่ไม่ควรจะพูดอะเนาะ มันก็แต่ว่าถ้าถามความรู้สึกนุ้ยอะนุ้ยว่ามัน ไม่ยังไม่
ที่เขาให้เรามา
ทุกคนได้ใช้โอกาสในที่ประชุมแสดงความคิดเห็นออกมาและนกก็ถือโอกาสนี้ชี้แจงสาเหตุแห่งพฤติกรรมก้าวร้าวของเธอ
ฉันไม่เคยพอใจ เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ในเมื่อทุกคนทำฉันก็ต้องทำแต่ที่ระเบิดก็คือพอวันนี้มามันหย่อน
เข้าใจ
ในเมื่อฉันตั้งใจทำในสิ่งที่ฉันไม่ชอบมากๆฉันยอมทุกอย่างแต่มาวันนี้กลายเป็นว่าสิ่งที่ฉันทำไปเมื่อวาน ไม่มีผลเลย
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เลยพอคนอื่นพูดเหมือนที่ฉันประโยคที่ฉันพูดคนอื่นไม่โดนแต่ฉันโดนฉันก็รู้สึกว่าฉันต้องทำตัวยังไงล่ะทีนี้ ฉันต้องทำตัวยังไงล่ะ แล้วถ้าวันนี้เป็นอย่างนี้แล้ววันพรุ่งนี้อ่ะมันจะตึงมาอีกไหมฉันต้องปรับหรือเปล่าฉันรู้สึกอึดอัดฉันไม่ชอบ
ก็คือทั้งนี้บทลงโทษมันจะรวมไปถึงกฎกติกาของบ้านด้วยนะครับ
เชิญคุณบอมเบย์ที่ห้องเปิดใจ
เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลงบิ๊กบราเธอร์ก็เรียกบอมเบย์อีกครั้งเพื่อทวงคำขอโทษจากปากนก
เขาบอกว่าเขาจะต้องพูดมา แล้วในใจเขาก็ต้องพร้อมที่จะพูดคำนั้นด้วยผมก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นถ้าเกิดพร้อมให้เขามาบอกผมเขาก็ ยอมรับโดยดีครับ
วิธีเตรียมความพร้อมของนกสำหรับการกล่าวคำขอโทษคือการนอนหลับนานนับชั่วโมงจนบอมเบย์รอต่อไปไม่ไหวต้องเป็นฝ่ายเข้าไปทวงถามความพร้อมของนกในการกล่าวคำขอโทษ
พร้อมยัง นะ ก็ ถือว่า สิ่งที่ทำไปมัน เป็นภาพที่ดีกัน
และบรรยากาศอึดอัดภายในบ้านที่ยาวนานกว่า4 ชั่วโมงเนื่องจากพฤติกรรมก้าวร้าวที่นกแสดงออกมาก็ยุติลงเมื่อนกยอมแสดงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของเธอด้วยการกล่าวคำขอโทษต่อบิ๊กบราเธอร์ทั่วประเทศ
เมื่อกี้นะครับที่คุณนกเดินออกมาแล้วก็แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมบัดนี้คุณนกก็จะมาขอโทษต่อหน้า กล้องนะครับด้วยคำว่าหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วเป็นจำนวน10 รอบเชิญครับ
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะหนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
7
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
8
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
9
หนูขอโทษค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
10นกเขาแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวบ่อยนะครับก็ไม่เคยคิดที่จะเอามาใส่ใจแต่ว่าในรูปแบบของการเสนอสื่อออกไป ควรที่จะทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีครับก็ คิดว่าเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสม มากๆนะครับ
สนับสนุนโดย Mazda บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด
คิดว่ามันใช่หน้าที่ของพี่ปุ๋ยหรือเปล่าให้พี่ปุ๋ยคิดเอาเองตัวเอง
นี่มันคือการเดินแบบมันไม่ใช่ละคร ได้ไหมพี่
ได้มันแบบโดนเท้าตรงที่มันฟองแล้ว
ผมพูด ตรงๆเลยว่าผม หาเหตุผลไม่ได้ครับ
เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย